กันระเบิดได้นะครับ <laughs> กันระเบิดได้นะครับนะเมตินะเมตินะเมตินะครับสามครั้งนะครับตั้งจิตอธิษฐานให้ดีเด้อนะครับตอนนี้อาจารย์ไกรก็กำลัง ถ่ายทอดสดนะครับวิดีโอ นะครับให้ญาติโยม พี่น้องหรือสายญาติธรรมที่เป็นสหธรรมิกด้วยกันได้ดูนะครับวันนี้ เป็นวันมหาสงกรานต์นะครับที่สำนักสงฆ์คลองเมืองของเราได้ต้อนรับญาติพี่น้องหรือได้ต้อนรับเจ้าภาพพระป่าสามัคคี นะครับ
อันนี้ให้ดูญาติโยมหลั่งไหลมาศรัทธาไหว้ขอพรหลวงปู่
ซึ่งคุณแม่กันนะครับที่เป็นโยมอุปถากพระอาจารย์สมรัก
ได้เป็นมงคลกับชีวิตถือว่าวันนี้เรามีโอกาสได้มาสร้างบุญสร้างบารมีด้วยกัน
มาเป็นเวลาห้าหกปีแล้วนะครับ คุณแม่กันนะครับคุณกัญญารัตน์เจนกระโทกนะครับนายโอภาสเจนกระโทก นางลำดวนนะครับและสามีนี่คือทิศสมนึกนะครับเจนกระโทก นายสมหลักนายสมศักดิ์นะครับจรัสธนาภานะครับและนางลำยองจรัสธนาภาพพร้อมบุตรลูกหลานและธิดานะครับที่ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ
นี่พระป่าสามัคคีของเรา
ร่วมกันเป็นเจ้าภาพมาทอดพระป่าสามัคคีนะครับที่สำนักสงฆ์ของเมืองของเรา พระอาจารย์ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับจะเป็นได้นิดได้หน่อยได้มากได้น้อยก็ขอให้เรามาร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับอันนี้เป็นนะครับเชิญเชิญด้านในเลยนะครับ เพราะจิต จิตจำนงของพระอาจารย์นะครับคือเป้าหมายคือจะตอกเสาเข็มใหม่
ลงลงทานอยู่ข้างนอกนะจ๊ะเด้อขนมจีนเด้อ
นะครับถ้าหากญาติโยมนะครับ มีจิตใจศรัทธานะครับวัด สำนักสงฆ์ของเมืองของเรายังไม่เจริญนะครับ ยังเป็นวัดสุดท้องน้องสุดท้ายที่
อันนี้ให้ดู
ยังทะลุกระดานนะครับลำบาก
อันนี้ญาติโยมมาจากบ้านหนองพะเน็ดมาร่วมกันก็เป็นศิษย์ในสายสำนักหลวงปู่
นะครับเสาก็จะลงแรงไม่ลงแรงนะครับ
ได้มาร่วมกันอนุโมทนาบุญได้มาจุดธูปขอพรไหว้พระหลวงปู่
พื้นก็แตกแรงไม่แตกแรงเด้อระวังจะหน่อยเด้อครับเดี๋ยวจะไปเตะกระเบื้องนะครับจะได้แผลเนี่ย
เป็นบุญ นะครับ
เบาหวานนี่ก็รักษายากอยู่นะครับกระเบื้องมันแตกนะครับ
แม่นี่กำลังทยอยกันมา
เพราะว่า
ในคณะศิษยาศิษย์กำลังทยอยกันมาหลายจังหวัดหลายอำเภอมารวมกัน
ดินมันหลวมนะครับมันเป็นดินที่ หลวงตาแก่นนะครับให้รถแมคโครขุดมานะครับ
ถือว่าเป็นบุญอันนี้ทำบุญสร้างศาลาดูดูศาลาลอยล้าวศาลาลอย
แล้วก็มาเทพื้นนะครับ
อ่า
ท่านก็เลยยกเป็นสำนัก
ให้ญาติโยมได้มาไหว้พระขอพร
สงฆ์ของเมืองโอ้มาจากไหนเนาะต้นผาป่าต้นใหญ่ใหญ่เลยนะโอ้ยโมทนาบุญเลยสาธุนี่นะครับเนี่ยวันนี้ก็ถือว่าบางคนก็ไปจากหลายวัดนะครับอย่างคุณไม่ลองนะครับเนี่ยดาวเรือนนะครับฮะ
อันนี้ยิ้มน้อย
โอ้ ผาใหญ่ไทยต้นใหญ่ใหญ่เลยโอ้ยได้อ้อยแต่ว่าได้อ้อยแบบพันกว่าตันเลยเฮ้ยก็จะมากกว่าที่นี่ต้นผาป่ามันก็เลยใหญ่มันหนักเนาะ
<laughs> อันนี้ให้ดูบรรยากาศให้ดูบรรยากาศ บรรยากาศพ่อแม่ครูบาอาจารย์
โอ้ยหนักต้นผาป่าหนักเงินหนักทองโอ้ยโมทนาบุญด้วยนะครับสาธุ
อันนี้ญาติโยมมาไหว้ขอพรครูบาอาจารย์เนาะ ถือว่าเป็นมงคลเป็นศรัทธาของเรา
อาที่มาใหม่ๆเด้อหลวงพ่อแรกเรานะครับไปรับประทานอาหารก่อนเด้อลูกหลานไทยนะครับนะครับ
อันนี้อันนี้ต้นเงินแม่ไผ่
ขนมจีนยายไพด้วยขนมจีนยายกันด้วยนะครับน้ำหวาน
เอ อแม่ไผ่ มาแล้วอันนี้มาเป็นต้นกล้วย
มะพร้าวน้ำหอมนะครับ
อืมอันนี้โยมแม่มาจากศรีสะเกษ
เป้าหมายของอาจารย์นะครับที่ท่านให้ญาติโยมจองต้นผาป่านะครับว่าอยู่ในระหว่างถ้าเราไม่วางปลายเมตรนี่รับรองกระเบื้องแตกอีกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับพี่ป้าน้าอามาถึงจัดนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ขอให้ร่วมมือกันนะครับ
อันนี้ให้ดูคลิป ให้ดูคลิปการไหว้